เอาละครับวันนี้จะมาขายตัว Zkywalker นะครับ ของก็มีตามนี้เลย ระดับประมาณ 58 กระบอกครับ R93 ประมาณ 74 กระบอกครับ M1 นี่ M1 ประมาณ 30 กระบอกครับ แล้วก็พวก SP คงไม่ต้องนับหรอกเนาะ SP มีสักประมาณเกือบ 30 กระบอก ก็มูเซอร์ไลน์นี่ น่าจะมีเกือบ 20 กระบอกครับ เอเดสนี่ 36 กระบอก M1 นี่ 30 กระบอก มี SRG ให้อีก 65 กระบอก แล้วนอกนั้นก็เป็นพวกแม็กครับ กลมีอยู่นิดหน่อย ไม่ได้ฟาร์ม ที่แม็กสไนก็พอมีลงครับ ไม่ต้องกด ต่อก็เนี่ยครับ ตามที่เห็นเลย นะคือของพร้อมเล่นนะครับ พอมี ไม่มีเยอะแต่พอมี ตัวก็ติดอันดับ 3 มั้งครับ นี่อันดับ 3 ไม่มีแคนนะครับตัวนี้ ออกแคนหมดแล้ว skill เต็มหมด 3 ตัวครับ ใครสนใจก็ add เฟซมาได้ครับ ชื่อเฟซคุณอานนท์อนันตสุข ขอบคุณครับ